อีซูซุมิวเซเว่นนะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการควันขาวตอนสตาร์ทรถครั้งแรกตอนเช้านะครับ แล้วก็รถมีอาการกินน้ำมันเครื่อง ประวัติก็เคยลูกค้าบอกเคยโอเวอร์ฮอนเครื่องมาแล้วประมาณ สามสี่ ปีนะที่ลูกค้าแจ้ง แต่ก็ยังมีอาการกินน้ำมันเครื่องอยู่ อ่าผมก็เลยบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวลองถอดดูแหวนรองหัวฉีดเนี่ยเผื่อแหวนรองหัวฉีดมันรั่ว พอถอดออกมาแล้ว แหวนรองหัวฉีดไม่ได้เป็นไรปกติ อันนี้ก็เป็นตัวหัวฉีดนะ แล้วก็แหวน อ่าพอแหวนรองหัวฉีดปกติปุ๊บก็เลยบอกลูกค้าว่า เดี๋ยวลองถอดดูซีลไกด์วาล์วหรือซีลหลอดวาล์วเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย ลองถอดดูเผื่อมันเสื่อมสภาพ แต่ก็ไม่คิดหรอกว่ามัน จะเสื่อมสภาพ เพราะว่า เพิ่งทำเครื่องมา สามสี่ ปีนะ แต่ก็อ่ะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วลองถอดดูคุยกับลูกค้าก็ตกลงกัน ถอดออกมาเสร็จ เซอร์ไพรส์เลยครับ ยางรอง อ่ะยางซีลไกด์วาล์วผมเรียกซีลไกด์วาล์วตัวเนี้ยขาด โอ้โหเซอร์ไพรส์เลย ถอดออกมาดูดิ บางบางหัวนี่แบบขาดจน ลูกยางหลุดอ่ะ อันนี้ผมถอดออกมาสี่หัวแล้วนะ เนี่ย อันนี้ที่ mark ไว้ก็คือเปลี่ยนไปเสร็จแล้วสูบหนึ่ง อ่ะไอ้ลูกยางตัวเนี้ย มันจะเป็นยางที่กันน้ำมันไม่ให้น้ำมันเนี่ย มันรั่วลงหัวลูกสูบนะ พอยางมันขาด มันก็จะมีน้ำมันเครื่องเนี่ยไหลเข้าไปในหัวลูกสูบ มันก็จะทำให้รถมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะ แล้วก็มีอาการสตาร์ทเครื่องแล้วควันขาว ตอนเช้าๆเนี่ย เพราะว่าบางทีเราดับเครื่องเสร็จปุ๊บ น้ำมันเครื่องที่มันคาอยู่บนฝาสูบเนี่ย มันก็จะไหลลงเข้าไปในหัวลูกสูบเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็เราสตาร์ทตอนเช้าปุ๊บ น้ำมันเครื่องมันเยอะไงที่อยู่บนหัวลูกสูบเนี่ย ควันมันก็จะขาวตอนแรก อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไล่เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย สิบหก ตัว นี่นะครับของใหม่ ถอดออกมา อ่า ถอดออกมาสี่ตัวนี่เจอขาดหมดเลยนะ เมื่อกี้เจ้าของรถก็ยืนดูอยู่ ก็ยืนอยู่ด้วยกัน แล้วก็กลับบ้านไปแล้ว กลับไปรอที่บ้าน ก็ถอดให้เขาเห็นอยู่ว่าขาดแน่นอน เออ อันนี้ก็ผมก็สามารถเปลี่ยนซีลตัวนี้ได้ เปลี่ยนซีลใหม่ได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาสูบนะ ก็มีเครื่องมือเฉพาะทางในการใส่ซีล แล้วก็ในการถอดไม่ต้องกลัวได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ ต้องปิดผ้าไว้ให้ดี เพราะว่าตัวเล็บวาล์วเนี่ย กระเด็นขึ้นมาหายไปตรงไหนนี่อันตรายนะครับ อันนี้ก็ทำแบบ คารถเนี่ยมันมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงตรงที่ว่า อ่าเล็บวาล์วเอ่ยอะไรเอ่ยไหนจะต้องหมุนเครื่องขึ้นมาให้ดันกับวาล์วเนี่ยอ่ามันมีความเสี่ยง ต้องใช้ความชำนาญเหมือนกัน แต่ผมก็สามารถจัดการให้ได้ ก็สำหรับคันนี้ก็เป็น อีซูซุมิวเซเว่น ปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ ลูกค้าขับมาจากจังหวัดน่าน มาใช้บริการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ โอเคครับผม สวัสดีครับ